สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งนำเพื่อนๆมาชมว่าไหลของโคโลคาเซียเลมอนไลม์เก็กโกนะครับ การขยายไหลของผมในช่วงแรกเนี่ย ผมก็ตัดไหลที่เขายาวออกมานะครับ แต่ยังไม่แตกใบมากเนี่ยนะครับผม ไหลประมาณแบบอย่างเงี้ยนะครับ ที่ยาวหน่อยตัดได้ประมาณสี่ท่อนนะครับ แล้วผมก็นำมาชำในแก้วแยกที่ทำเป็นน้ำโคลนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่าก็งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ จากสี่ก็งอกมาสามนะครับ ตอนนี้เหลืออีกต้นหนึ่งยังไม่งอกแต่ก็ยังลุ้นอยู่นะครับ ว่าจะงอกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นไหลรุ่นแรกแรกนะครับ เนี่ยนะฮะ ผลปรากฏว่าก็ให้ต้นนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆใบนิดเดียวเองนะครับ ยาวความกว้างของใบเนี่ยเล็กมากนะครับ นี่เป็นไหลรุ่นแรกเลยนะครับ หลังจากปักชำรุ่นนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ ไหลที่งอกมาหลังจากนั้นเนี่ย พอเขางอกมานะครับ ผมก็จะจับเขาม้วนนะครับ ม้วนเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะครับ ม้วนไว้ในน้ำเลยนะครับ จนเขาแตกรากแข็งแรงต้นสูงใหญ่นะครับ ก็ได้ประมาณชุดนี้นะครับออกมานะครับ ซึ่งเติบโตดีกว่ามากๆนะครับ เป็นหลายสิบเท่าเลยนะครับ ผมก็เลยเออได้วิธีการที่ผมเจอเองโดยส่วนตัวนะครับว่า ถ้าเกิดมีไหลออกมานะครับ เราอย่าเพิ่งรีบตัดนะครับ ปล่อยเขาอยู่กับต้นแม่ของเขาก่อนนะครับ จนแบบไหลเขาใหญ่แข็งแรงแล้วก็งอกรากนะครับ แล้วก็ถึงแยกออกมาเนี่ยต้นนี้สูงแบบสามสิบเซนเลยนะครับ แต่ต้นที่แยกไหลเร็วเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นพี่อีกนะครับ แต่ดูครับ ได้ต้นเหมือนกันนะครับ แต่แบบจิ๋วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าให้ดีนะครับ เนี่ยฮะ ปล่อยให้อยู่กับแม่ไปก่อนนะครับ อันนี้คือที่ผมเพิ่งแยกเมื่อสัก สองสาม วันก่อน แต่อันนี้เนี่ยแยก แยกมาก็นานมากแล้วนะครับ เพิ่งได้ต้นแค่นี้ แต่ชุดนี้เนี่ยเพิ่งแยกดูครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ต่างกันแบบมหาศาลเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ นะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมเจอนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดเป็นไหลที่เพิ่งออกมาแล้วก็ยาวออกมา แล้วเราตัดข้อสั้นๆหนึ่งข้อหนึ่งข้อแล้วปักชำใน วัสดุปลูกแยกเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ต้นเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ แต่จะได้ต้นจิ๋วๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาลงปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกระถางนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาเติบโตไปอีกนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยเขา แล้วม้วนไหลไว้ในอ่างนะครับ ให้รากเขาแข็งแรงนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงแยกเขาออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ดูนะครับ ต้นที่แข็งแรง มากๆเลยนะครับ สูงแบบ สามสิบเซนนะครับ และพร้อมจะตั้งแม่ได้เลยนะครับ มันประหยัดเวลาลงไปมากนะครับ เพื่อนๆสำหรับการขยายพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ เพื่อนๆเลือกวิธีการ ที่ประหยัดเวลามากกว่านะครับ ก็คือ ถ้าเป็นไหลอยู่อย่าเพิ่งตัดออกมาจากแม่เขานะครับ ให้อยู่กับแม่ไปก่อนนะครับ จนวันหนึ่งเมื่อเขาโตแบบ ได้ขนาดที่แบบแข็งแรงมากๆแล้วเราก็ถึงแยกเขามาลงปลูกนะครับ เราจะได้ต้นที่สูงใหญ่ พร้อมที่จะตั้งแม่ได้เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ครับ ถ้าเกิดเราตัดไหลเร็ว แล้วก็แยกเขาออกจากแม่มาแต่แรกๆเนี่ย เนี่ยนะฮะ เขาจะเป็นเบบีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โตช้ามากๆครับผม ลองดูนะครับ นี่ผมนำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูทั้งสองแบบนะครับ เพราะผมทำมาเองนะครับ แล้วก็เจอประสบการณ์นี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดเวลาก็ เห็นไหมฮะ อย่าเพิ่งแยกเขาจากแม่เขานะครับ ค่อยๆนะครับ ดูแม่เขาครับ ใบใหญ่นะครับ เนี่ยนะใบใหญ่มากๆเลยนะฮะ ให้ไหลตลอดเวลานะครับ นี่ผมเพิ่งแบ่งไหลออกมานะฮะ เพิ่งแบ่งสามไหลนี่ออกมานะครับ นะฮะ แล้วสองวันผ่านมาครับ เห็นไหมเพื่อน มีไหลใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ เลี้ยงในน้ำแบบนี้นะครับ โตไวมากๆครับเพื่อนๆดูครับ อีกสักไม่กี่วันเนี่ยก็คงยาวออกมาอีกแล้วนะครับ ไหลนี้นะครับ แล้วผมก็คงปล่อยเขาไว้ในอ่างบัวจนเขาแข็งแรงเท่ากับกลุ่มนี้นะครับ แล้วถึงจะแยกนะครับ ผมจะไม่ตัดแยกแม่มาปักชำแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่า ได้ผลเหมือนกันครับ แต่ต้นเบบีมากๆครับ แล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ วิธีการไหนที่เหมาะสมนะครับ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งก็ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง ในคลิปสั้นๆนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ